วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง สินค้าจีนในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้การจัดซื้อสินค้าออนไลน์ การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นั้นก็ต้องบอกว่าง่ายดายเพียงแค่ปลายนิ้ว สินค้าของจีนเริ่มมีบทบาทในตลาดไทยมากขึ้น คือสินค้าจีนเนี่ย มีให้เลือกหลากหลาย มีให้เลือกหลายราคา ซึ่งส่วนใหญ่จะยอมรับว่าถูก กว่าของไทยถ้าพูดกันตรงๆ แต่ สินค้าจีนนั้น ไม่ใช่ว่ามันจะมีคุณภาพเสมอไป ทุกวันนี้ก็ยังมีสินค้าจีนที่ด้อยคุณภาพ โอเคแหละ สินค้าจีนทุกอย่างในตอนนี้นะ มันเข้ามา มีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนไทยแล้ว คือต้องการเลือกอะไรได้หมด ต้องการจะซื้ออะไรได้หมด และสินค้าบางตัวก็ใช้เวลานานกว่าจะมาถึงไทย ซึ่ง สินค้าไทย ก็ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีกว่าของจีน แต่ราคานั้นมัน แพงกว่าของจีน ก็ทำให้ ผู้บริโภค ส่วนใหญ่ซึ่งเป็นคนไทยนี่ก็หันไปสั่งสินค้าออนไลน์มากกว่า ซึ่งก็เป็นสินค้านำเข้าจากจีน คือผมเข้าไปดูในแอปช้อปปิ้งต่างๆเนี่ย <coughs> ส่วนใหญ่มันจะ คล้ายๆว่ามันจะมีแต่สินค้าจีนแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า <coughs> อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนี่ก็มาจากจีน อย่างคนจะสั่งเสื้อผ้านี่บางทีก็ต้องรอนานหน่อย เพราะว่าเป็นสินค้าที่นำมาจากจีน แล้วทำไมไม่ไปซื้อสินค้าตามร้านค้าทั่วไปล่ะ คือ ในมุมมองของผม โอเคมันก็มีพวกเสื้อผ้าตามร้านค้าทั่วไปในประเทศไทยก็มีเยอะ ในห้างสรรพสินค้าก็มีเยอะ แต่ เนื่องด้วยราคา แล้วก็สเปคของคนไทย ที่พยายามที่จะเลือกหาสินค้าเหล่านั้นให้ตรงกับ ตัวเองให้ตรงกับสเปคตัวเอง มันจะง่ายกว่าการไปเดินหา เดินให้เมื่อย ซึ่งบางคนก็ขี้เกียจไป แต่บางคนเขาก็อยากไป ก็คล้ายๆว่าไปเดินเที่ยวไปด้วย เดินชมนั่นชมนี่ไปด้วย แต่ณวันนี้ก็ยังเริ่มที่จะมีน้อยแล้วล่ะ ร้านค้าส่วนใหญ่ในห้าง ในตลาดนี่ก็เริ่มมีน้อย ก็เริ่มมีน้อยลงแล้ว ผมมองดูแล้วผมก็รู้สึกใจหายนะ ยิ่งตอนนี้ก็มีห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อเข้ามามากมาย ร้าน ชัวห่วยที่ผมเคยไปซื้อประจำเนี่ยสมัยเป็นนักเรียนเนี่ยสมัยเป็น เรียนอยู่ชั้นมัธยมนี่บางร้านก็ต้องปิดกิจการลงปิดตัวลงเพราะว่ามี ร้านสะดวกซื้อเข้ามาแทน ก็จะหายที่ต้องเห็นร้านค้าเหล่านี้ปิดตัวลง สินค้าจีนนั้น คือยอมรับแหละมันมีราคาถูกมีตัวเลือกมากมาย นะครับมีตัวเลือกมากมาย บางคนเนี่ย ถ้าไปเดินซื้อสินค้าตามร้านค้าตามร้าน ต่างๆในห้างนี่กว่าจะได้เจอตัวที่ถูกใจ ก็ใช้เวลาพอสมควรเผลอๆราคาก็อาจจะแพงขึ้น จึงหันไปช้อปปิ้งออนไลน์มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆที่มีขายในตอนนี้ ซึ่งผมมองดูแล้วมันส่วนใหญ่มันจะเป็นสินค้ามาจากจีนมากกว่านะ เป็นสินค้ามาจากจีนเกือบ สัก 70% เห็นจะได้เลยแหละ และอีกอย่างหนึ่งที่คนหันไปซื้อสินค้าออนไลน์สินค้าที่มาจากจีนคือ มันสามารถคืนเงินได้ในกรณีที่สินค้าไม่ตรงปกสินค้าเสียหายสินค้าชำรุด ซึ่งโดยปกติแล้วก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเวลาร้านค้าเนี่ยร้านค้าทั่วไปเนี่ยหรือห้างใหญ่ๆเนี่ยเวลาเราไปซื้อของมาแล้วคือสินค้าไม่ตรงปกนี่มันคืนยาก อาจจะคืนได้แต่ต้องบอกว่าคืนยาก นี่แหละมันก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเริ่มไปหันซื้อสินค้าออนไลน์แล้วก็ เป็นสินค้าจีนอ่ะคือมันสามารถคืนเงินได้เขาก็มีกำหนดว่า30วัน15วันมั่ง แต่ถ้าเราซื้อออกจากร้านค้าทั่วไปนี่ผ่านมา3วันจะไปคืนนี่เขาไม่รับนะ ตามห้างนี่เขาไม่รับเลย ยกเว้นว่าร้านนั้นจะรับประกันให้นะครับ คือเหตุการณ์การคืนสินค้าเนี่ยผมก็เคยมีประสบการณ์นะ คือผมมองดูแล้วการคืนสินค้าทางแอปช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆมันจะดูง่ายกว่าร้านค้าทั่วไปอ่ะเพราะว่าบางทีร้านเขาก็ไม่รับคืนเลย ร้านค้าต่างๆเนี่ย